มันดีไหมอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
เคเบิลไทอันนี้เหนียวไหมครับ
เหนียวไหมไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มันดีไหมอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
มันแข็งแรงไหมอ่ะ พอจะไปมัดใจใครได้ไหมครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともうもっと
สบู่รักไม่มีเหรอครับ
สบู่รักมีค่ะ
ไม่เห็นมีเลย
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
จะบอกว่าถ้าไม่มีก็ เอาผมไปแทนแล้วกันครับ
โอ้
เพราะว่าผมก็รักเหมือนกัน
君の虜になってしまう。
แม่ค้าไม่อยู่แล้วเหรอครับ เขากลับเมื่อไหร่ครับ
ใช่เขากลับเย็นนะดิ
กลับเย็นเหรอครับว้าจะบอกเขาว่าถ่ายไม่ติดทำไงดีเนี่ยเปิดเฟซเหรอครับแล้วจะเห็นหน้าเขาไหมอะ
แบม
เออ
พี่เขาบอกว่าเขาถ่ายไม่ติด
ถ่ายเลยไม่ติด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขากลับมาเนี่ยวันนั้นอะที่ทำคอนเทนต์อะ
หนูไม่อยู่ก็บอกเขาสิ
แล้วทำยังไงดีอ่ะ มันติดอันเดียวเองแต่ว่าอันอันที่ถ่ายยาวๆไม่ติดอะครับ ก็เลยกลับมาถ่ายใหม่เนี่ยกลับมาเมื่อไหร่
เอา บูม
ตอนเย็นกับตอนเย็น
โอ้โหไปไปนานเลยอะครับอย่างนี้ก็คิดถึงแย่เลยสิครับ
เย้
เขาโสดไหมครับคุณแม่ครับ
โทษค่ะ
ว้าว คุณแม่ครับ คุณแม่มีลูกค้าเยอะแล้วอยากมีลูกเขยบ้างไหมครับ ดีไหมอะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
กินไหมครับ
แค่นี้เองเหรอ
เคเบิลไทอันนี้เหนียวไหมครับ
เหนียวไหมไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มันดีไหมอะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
มันแข็งแรงไหมอะ พอจะไปมัดใจใครได้ไหมครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充
เออวันนั้นแม่ไม่อยู่
คุณแม่ครับฝากฝากบอกน้องเขาด้วยนะครับว่า ผมแคร์ครับ
君の虜になってしまう。
ฝากบอกน้องเขาด้วยนะครับว่า ผมแคร์ครับ ไม่ได้แคร์ธรรมดานะครับคุณแม่
แค่แค่แค่มากเลย
แคร์มากครับ <laughs> ที่ผมแคร์น้องเขามากเพราะว่า น้องเขาน่ารักครับ เอ่อเคเบิลไทอันนี้เหนียวพอจะไปมัดใจใครได้ไหมครับ มัดใจแม่ค้าได้ป่ะครับ
ลองมัดได้ยังคะ
โอ้โห แม่ค้าให้มัดไหมเนี่ย
ลองมัดแล้วแหละ
อ๋อต้องมัดแล้วใช่ไหม
บ้านอีต่อง ในวันธรรมดาหน้าร้อน นอนอุทยาน ทานข้าวกับคนแปลกหน้า